เรื่องการทาลิปนะโอ้ยขอบคุณพี่โซดานะครับผมขอบคุณนะครับนี่คือวิธีการทาลิปแบบผู้ชายนะครับผม
บางคนเพิ่งเข้ามารีวิวนะ
อะไรนะครับต้องสะบัดสะบัดก่อนนะครับ
มันไม่ตายกับผู้หญิงตาเลย
เมมเมมเมมก่อนนะครับภาษากลางเรียกอะไรครับ
เม้มปาก
เมมปากนะครับภาษากลางเรียกว่าเมมปากนะครับมันนะ
เออใช่
ไม่ใช่
ใช่
ภาษากลางไม่ใช่เรียกว่าเมม นี่ครับเราก็มาทา
ขมิบขมิบ
เออคำนี้
ไอ้นั้นมันขมิบขมิบตูด
เรา เราต้องมาขมิบปากก่อนนะทุกคน
ถูกแล้วก็บอก
ขมิบปากเนี่ยแล้วก็ทา
ถูกแล้วเออ
แล้วแล้วแต่ความชอบนะครับทาเยอะทาน้อยนะครับ
แต่ผมชอบเยอะๆ
ผมชอบทาเยอะๆนี่นะแล้วก็แมมกระมิบกระมิบปาก
เอา
ไม่ใช่แมม
เอานิ้วทาก่อนไหม
ไม่ต้อง
ขมิบเลย
ได้นิ้วทา ใช่
อ๋อขมิบไปเลย
นี่ แม่มันเด้งมาเลยนะพี่จอย
ขมิบบอแม่น เออนั่นแหละปากไม่แดงไม่ใช่เบส เบสเจ้าสมาง แต่ว่าวันก่อนนะพี่เห็นเบสใส่เสื้อนี้อะไรกับครูตอนพี่ไปข้างนอกเบสเบสไม่ได้ขอนะเบสไม่ได้ขอ
ไอ้เหี้ยฟองมันเลยอ่ะ
ไม่มีการทักมาไม่มีอะไร
ฟองมันเลยอ่ะ
เรามาดูพี่จอยอยู่ข้างนอกมาเปิดดูไลฟ์ครูเอ้า นี่มันเสื้อเรานี่หว่าเพราะว่าพี่จอยมีตัวหนึ่งครูมีตัวหนึ่ง
ฟองยังวะ ขี้ฟองวะ
จะให้ทุกคนรู้ไงว่าน้องเบสน่ารัก
ทำไมอ่ะ
น่ารักจะตายใส่เสื้อพี่วันนั้นไม่ได้บอกนะ
อ๋อ
ตอนเนี้ยที่ไลฟ์กับหนูอะ
ตอนไหนอ่ะอ๋อวันนั้นอ่ะนะ
อืมวันที่หนูไลฟ์ทองอะค่ะ
ครับติดเกมไปเลยครับเดี๋ยวพี่บีมาติดผมเองแหละ
นี่ ได้ได้ วันที่ห้าเลยวันนี้นะ
น้องเบส อะไรเนี่ย น่าสารน้องเบสมากๆค่ะ ทุกคนจะถามถึงใครอีกไหมครับแต่ผมจะตอบให้ กำนันจอยกินข้าวอยู่ครับนี่ นี่กินข้าวตรงนี้ครูเบียร์กินข้าวอยู่ตรงนี้พี่บอยอยู่หน้าบ้านตรงนู้นเล่นเกมอยู่
พี่เนพี่เนพี่เนเล่นเกม
พี่เนเล่นเกมอยู่หน้าบ้านตรงนู้นแล้วก็บีบีนั่งนั่งอยู่ตรงนี้ โอเค
ไปอยู่บ้าน
ปอแป๊กอยู่บ้านนะครับ
ปุ๊กอยู่ไร
ฟุกอยู่เลสตรีมนะครับผม ลุงตูอยู่ไหน
แยก แยก
ยินดีกับสารน้ำวิวนะครับขอบคุณครับกำนันกินไม่หยุดเลยใช่ครับพี่โซดา พี่โซดาไม่ต้องส่งให้กำนันแล้วนะครับพี่โซดาต้องส่งให้ผมนะครับ
ส่งอะไร ฮะ
ของกินไง
เอาเลย
จองไปไหน
ตื่นรับตื่นรับให้ทันด้วย
ยังไม่
พี่โซไปไหนอ๋อพี่โซอยู่กับพี่เบนที่นู่นที่บ้านแล้วก็พี่กันก็อยู่บ้านอะไรอยู่โอเค
You know
เบสอยู่ไหนเบสไม่รู้อยู่ไหนครับ โอ้ อ๋อลอกก่อนนะ
เกิดแล้ว